เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับเกม The Legend of Zelda Ocarina of Time ใน part ที่ 13 นะครับผม เราเริ่มจากลงบ่อน้ำนี้ไปก่อนเลย เอ้ยโอ้โห ขาหัก มีหินกั้นอยู่ลองใช้ ระเบิด อันนี้ จืด เฮ้ยป้องกัน อ้าวระเบิดไม่ได้แฮะ งั้นเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับผม โดยใช้บทเพลงใหม่อันนี้ โอเค ไปเลยวาร์ปไป วู้ฮู้ โอเคถึงแล้วเรามาอยู่ที่สุสานนะครับผม อ๋อนี่ไงมันเหมือนอยู่ทางด้านบนของสุสานนะครับผม โอเค เฮ้ย มีให้จุดเต็มเลยอะ ใช้ธนูเดียวคงไม่พอแน่เลย เราอาจจะต้องใช้อันนี้แทน นี่อันนี้ ใช้พลังเวทมนต์ ปานอัคคี ตูม วู้ฮู้ โอเคเรียบร้อยแล้วไปกัน วิหารเงา ชึบ อึ๊บโอเค เงาจะให้ผลกับดวงตาแห่งความจริงเท่านั้นซึ่งตกทอดอยู่ในหมู่บ้านกากาลิโก หมายถึงไงอ่ะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอามันทะลุได้เหรอ เอ้อ้าว คือยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ก็ทะลุได้ คือยังไงเนี่ย คนที่ได้รับดวงตาแห่งความจริงจะสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดได้ ไม่เข้าใจเลยแฮะ ด่านนี้ถ้าเราเดินต่อไปนี่คืองงแน่ๆเลยอะ หรือว่าไงคือเราต้องกลับก่อนใช่ปะเดี๋ยวนะเรามาจากทางไหนนะเมื่อกี้ ไม่ได้มันบอกอะไรสักอย่างเลยอะ หรือว่าให้เราหาอะไรอย่างหนึ่งก่อนหรือเปล่า เราอาจจะผ่านด่านนี้ได้ โอเคหรือว่าเราต้องหาไอเทมใหม่ ไอเทมใหม่อาจจะไม่ได้อยู่นี่นะครับผม มันอาจจะอยู่ที่อื่น แล้วเวลาเราหาไอเทมนั้นเจอแล้วเราก็จะมาเล่นด่านนี้ได้ น่าจะประมาณนั้น งั้นเอาไงดีอะ หรือว่าลองกลับไปเป็นเด็กบางทีลองมาสถานที่นี้เหมือนเดิมอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองกลับไปเป็นเด็กดูนะครับ ไปที่วิหารแห่งเวลา โอเค วาร์ปไปเลย วู้ฮู้ ถึงแล้ว โอเค เอาดาบคืนเขา อุ๊ย จึ๊บ กิ้งไปเลย ชึบ เอาดาบมาคืนแล้ว ดาบหนักเหลือเกิน ปักดีกว่า ชึบ ค่อยเบามือขึ้นหน่อย ฉันรู้สึกสบายแขน โอเค กลับมาเป็นเด็กแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ใช้ บทเพลงแห่งเงา ดาบบังด้วยนี่ว่ะ <laughs> ดาบบังสมิธเชีย ไปเลย เรียบร้อย โอเคไปกัน เฮ้ย ตรงนี้ให้จุดไฟเหมือนเดิม โอเค จึ๊บ ปานอัคคีเวอร์ชั่นเด็กน้อย ฟูไปกันเลย ทางเหมือนเดิมเลยป่ะเนี่ย ถ้าตอนเด็กเราจะใช้ hook shot ไม่ได้นะครับผม นั่นไง ใช้ไม่ได้จริงด้วย งั้นก็ไปไม่ได้นะครับผม โอเค หรือว่าเราต้องไปที่ บ่อน้ำแน่ๆเลย ไปที่บ่อน้ำดูนะครับผม นี่ไงบ่อน้ำ ไหนดูซิว่าตอนเด็กจะเป็นยังไง ชื้อ เอ้า ทำไมมีน้ำอยู่อ่ะ แต่ว่าตอนเด็กเราก็ใช้รองเท้าเหล็กไม่ได้ด้วยนี่ ทำไงดี เฮ้ย มันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น มันหมุนเร็วขึ้นเหรอเนี่ย เพลงก็เล่นเร็วขึ้นด้วย โอ้โห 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 ใบพัดจะพังก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ตรงกังหันลมเหมือนมีทางเข้าด้วยเลยอะเมื่อกี้ เหมือนเห็นแวบๆนะครับผม อ๋อ นี่ไงน้ำลดลงแล้ว อ๋อ แบบนี้นี่เอง เท่านี้เราก็ไปได้แล้วนะครับผม น่าจะเป็นทางนี้แหละ คงไม่มีทางอื่นแล้ว โอเค งั้นเราก็ไปที่บ่อน้ำกันเลย ไปกันเลย กระโดด ปึ๊บ เดี๋ยว ลง ลงปึ๊บ โอเค ค่อยๆ จึ๊บ โอเค อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ไปได้เลย ใต้บ่อน้ำ โอเค มุดไป อ๋อ ถ้าเป็นตอนโตเราก็มุดไม่ได้อยู่ดี โอเค ที่ไหนเนี่ย จื๊บเอ้ย เฮ้ย แมงมุม เฮ้ย โอ้โห พอเป็นตอนเด็กเรารู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ อึ๊บอึ๊บ หันมาหันโอ้ย อ้าว เร็วสิ นี่แน่ เอ๊ะ ทางมีอยู่แค่นี้แฮะ นั่นไงว่าแล้วเชียว มันทะลุได้ เพราะว่า เราเจอมาก่อนแล้วไง เราก็เลยรู้ว่ามันทะลุได้นะครับผม มันซ่อนที่ไว้อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ ถ้าเป็นนี้เหมือนอยากจะรอยแตกเลยอะ เดี๋ยวเราลองระเบิดดูนะครับผม แทนอะไรเดียแทนหนังสติ๊กแล้วกัน ชึบ มันระเบิดได้ไหม นั่นไง ระเบิดได้จริงด้วย อ๋อ มีหีบ โอ้ เดี๋ยวได้บอมจูมานะครับผม บอมจูก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอ่ะ บอมจูเวลาปล่อยแล้วมันก็ระเบิดเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามันวิ่งด้วย เอ๊ะ แล้ว เอ๊ะ มัน ทำไมตัวมันใหญ่จังเลยอ่ะ เราสามารถสู้มันได้ไหมเนี่ย เหมือนมันไม่สนใจเราเลยนะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจดูก่อน โอ้โห ข้างล่างมีหีบ แต่ยังไปไม่ได้ โอเค อ้าว วายออก วายออก เฮ้ย บางทีมันอาจจะมีกำแพงล่องหนซ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ลองคำๆดู โอ้โอ้นั่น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  มีแมงมุมมาก่อนเลย โอ้ย ฟัน หันมา นี่แน่ โอเค เรียบร้อยละ อุ้ย เอ้า โอ้โอ้โอ้อุ้ย โอ้ เมื่อกี้มันมีทางหลอกด้วยเหรอ อุ๊ย โอเค ชึบ แล้วตรงนี้มีระเบิดให้ด้วยแฮะ ชึบ เดี๋ยว ระเบิด ลบ ลบ โอเค นี่เรามีระเบิดนี้อยู่ นี่เอานี้ดีกว่า เอ๊ะ มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รีบฟัน ตาย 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 จับ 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 โอเค อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่เราหลงทางอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว งั้นเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือหลงทางแล้วบอกเลย เฮ้ย ตรงนี้หายเยอะ หายเยอะ จึ๊บ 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 มีอะไรเหรอ คืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำอะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นก่อนก็ได้ ข้างบนมีรูปีสีฟ้าอยู่ ตรงนี้มีรูปีสีขาว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราสำรวจก่อน ตรงนี้มีซ่อนอีกแล้ว โอเค เอ๊ะ ทำไมระเบิดเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ทำไมทางมันแปลกๆจังเลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียง เสียงสัตว์ประหลาด เฮ้ย จุ๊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 จับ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  โอเค ต้องรีบฆ่าซะหน่อย เปิดหีบเลย พอกลับมาเป็นเด็กรู้สึกว่าหีบมันหนักขึ้นนะเนี่ย นี่ไงเราได้แผนที่ดันเจียนมา โอเค โอเค เราเริ่มจากตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ดูดิ โอ้โห บ่อน้ำ น้ำน่ากลัวมาก น้ำพิษ โอ้โห โอ้โห กระโดดไปทำไมล่ะลิง โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้ เอ๊ะ เราขึ้นไปไหนแล้วเนี่ย ตึบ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  โอ้โห บันไดสูงกันนะเนี่ย เอ มีประตูอยู่ตรงนี้ งง งง หลงทางหมดแล้ว อุ้ย อ๋อ เอ้ย ตรงนี้นี่ มันมีกำแพงซ่อน เฮ้ย เดี๋ยว คือตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยของแผนที่เรางงมาก ตรงนี้มีไห ทะลุ ตรงนี้คือทางออก โอเค งั้น เดี๋ยวเราไปทางอื่นกันต่อ เฮ้ย เมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นึกว่ามีทางลับอยู่ ระแวงไปหมดแล้ว เฮ้ย อย่า ไอตัวนี้อันตราย เอานี่ ตรงนี้มีให้มุดด้วย นี่ มุดตรงนี้แล้วกัน ชึบ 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 ตรงนี้ใช้กุญแจ โอเค ยังไปไม่ได้ เราไปหากุญแจก่อน ปั๊บ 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 อุ๊ยเอ้าโอ้ยโอ้โหเจอหลุมอีกแล้ว โอเคเริ่มต้นใหม่นะครับผม แถวนี้มีกำแพงไหมนั่นไงมีจริงๆด้วย อุ๊ยอ้าตกอีกแล้วอ่ะโอ้ยโอ้โห มีหลอกกันอีกแล้วอ่ะโอ้โหอุ๊ย อะ ไป ในเมื่อเรายังเปิดหีบไม่ได้งั้นเราไปทางอื่นก่อนนะครับผม นี่ไงตรงนี้ก่อนแล้วกัน ในนั้นมีกุญแจอยู่ใช่ไหม อ้าวชึบมา ชึบโอเค ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่กุญแจเหรอ ตรงนี้มีกุญแจด้วยเหมือนกันเฮ้ย อ๋อตรงนี้ก็เป็นทางซ่อน มันมีทางซ่อนเยอะแยะเลยอ่ะ อ๋อไม่เดี๋ยวเฮ้ยตรงเมื่อกี้มันมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมด้วยอาจจะต้องใช้ออคาริน่านะครับผม โอเคน่าจะต้องไปทาง นั้น นี่ตรงนี้แหละ ใช้ออคาริน่าเนี่ยมันมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับผม ใช้บทเพลงอะไรอ่ะ บทเพลง อันนี้ละมั้ง บทเพลงกล่อมนอน แต่ไม่ได้นอน อ๋อนี่ไงน้ำลดลงแล้ว เฮ้ยแล้วตรงนี้มีอะไร นี่ตรงนี้น่าจะลงไปได้ เอ๊ะก็ไม่มีนี่นะ บางทีน้ำลดอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับผม มันมีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตรงนั้นทางหลอกใช่ไหม โอเคเดินขอบขอบก็ถึง เฮ้ยก้มเลยแล้วกัน อ๋อนี่ไงมันมีหีบ อ้าวไม่ใช่กุญแจอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินชิดๆนี่ไงตรงนี้หลบได้ เฮ้ยแล้วไอ้เจ้าหัวกะโหลกนั่นก็มาอีกแล้ว อ๋อนี่ไงน้ำลดมีตรงนี้ลืมไปเลย จึ๊บ เอ้า ก็ยังไม่ใช่กุญแจอีกแฮะ กุญแจมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย อ่ะ จึ๊บ ที่ไหนเนี่ย โอ้โห อุ๊ย ทำไม อุ๊ยมีผ้าพันแผลด้วยกลายเป็นมัมมี่เหรอเนี่ย ฟัน ฉับฉับฉับโอเค เอ๊ะมันมีอะไรไหมเนี่ยอ๋อมีหัวใจ ถ้าเราจุดไฟจะมีอะไรไหม ตรงนี้มีทางซ่อนไหมไม่มี หรือว่าเราต้องจุดไฟสถานเดียว จุดไฟเลยแล้วกัน เฮ้ย ปึ๊บ เราต้องเปิดให้หมดแน่ๆเลย โอ้โห เอาหายไปไหน เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงนึกว่ามีศัตรูไม่มีเหรออ๋อนี่ไงค้างคาว เฮ้ย จึ๊บ จึ๊บโอเค มันมีอะไรไหม เนี่ยเราหาหน่อยสิ ไม่มี อันนี้ล่ะ ก็ไม่มี โอเคงั้นเราจะจุด3อันสุดท้ายเลย อ้าวพร้อม ปล่อยพลัง ปิ้ว โอเค โลงเปิดแล้ว มีเสียงผีออกมาแล้ว อุ้ย <laughs> มัมมี่ลอยขึ้นมา โอเค ลอยขึ้นมาแบบ แบบไม่มีอะไรกั้นลอยขึ้นมาแบบไม่มีอะไรกั้นเลยทีเดียว ปึ๊บเอาหายไปไหนค้างคาว อ้าวไม่โดน จึ๊บ อย่าบินหนีสิ นี่แน่ ตรงนี้มีหัวใจ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ๋อนี่ไงกุญแจเจอสักที อ้าวลงเอาสิเอา โอเค จากนั้นเราก็ไปหาประตูเปิดกันเลย มุดรูตรงนี้ นี่ ไป โอเค เฮ้ยเจ้านี่โอ้เอากับดักอีกแล้วว่ะโอ้โห โอเคระวังกับดักนะ นี่ไงหลบตรงนี้ แล้วยังไงต่อโอ้โหกับดักอีกแล้ว โอเค รอบที่1,800,000เดี๋ยวนะ เราต้องชิดไว้ อุ้ยอย่ามา โอ้ยกลัวตกเหลือเกิน โอเค ได้รูปี แล้วอุ้ยเอาอุตส่าห์จะเดินชิดๆซะหน่อย รอบที่1,900,000จะตกอีกไหมก็ไม่รู้ โอ้ย เดินชิดขอบอุ้ย หรือว่าเราต้องเดินไปตรงกลางแล้วมั้งอย่างเงี้ยรอบที่1,900,000ก็ยังไม่พอใจก็ต้องรอบที่1,010,000เนี่ยแหละ โอ้ย ยา เดี๋ยว นี่เอาระเบิด ระเบิด เฮ้ยนี่แน่ อึ๊บเอาเฮ้ยเอาเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยเคลื่องไปเลย เอายังไม่โดน อ๋อ โอเคมีอะไรสามารถบอกแบบ อันนี้เอาบอมจูแล้วกันอาจจะได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้ก็ได้ เราลองให้มัน หาทางให้หน่อย ตรงนี้ตรงนั้นไปได้ตรงนั้นไปได้ โอเค ตรงนี้ไปได้ใช่ไหมบอมจู โอเคโอเค นี่ไงได้แล้วโอเคขอบคุณบอมจูมาก เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้ เฮ้ยนี่แน่ อ๋อ นั่นโลหายไหมเนี่ย โอ้ยออกออกโอ้ย โลหายไปแล้ว อึ๊บ ฟัน นี่ไงได้โลกลับมา โอเค เปิดหีบ อ๋อได้รูปีสีฟ้าเอง ชึบ โถ เอาหนังสติ๊กก็ได้ หนังสติ๊ก ยิง ไปรับมา โอเค เอา เรามาตั้งนานแต่ว่าไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ โอ้โห งั้นแปลว่าเราไปหาทางอื่นดูนะครับผม ชึบ อ๋อตรงนี้มีหีบ อ๋อเราก็มีทางเข้าไปด้วยเมื่อกี้ โอเค คือลืมทางนี้ไปเลยแฮะ มันมีอีกทางหนึ่งด้วยโอเค ตรงนั้นมีอะไร โอเค อุ้ยโห มีแมงมุมมาหลอกแล้ว จื๊บ มีประตูด้วย อุ้ย อุ้ยมีแขนอุ้ยอุ้ย โอ้ย อู้ปล่อยนะ โอ้ย แกเป็นตัวอะไรกันน่ะ โอ้ยยืนหน้ามาโอ้ยโอ้โห ขี้โกงนี่ ฉันมีแค่2มือแต่แกมีตั้ง6มือ อ้าว หายไปไหนแล้ว อ้าวหายไปไหนอ่ะโอ้ย โอ้โหโดนมือจับอ่ะไม่ปล่อยเลยอ่ะ อึ๊บนี่นะ อึ๊บโอ้ยปล่อยนะ อึ๊บ ฮึบ อ่ะ โอ้ย เอาเพิ่งสังเกตว่าลืมใส่โล่เดี๋ยวใส่โล่ก่อนโอ้ยใส่โล่ใส่โล่ โอเค ไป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 นะ ฉันก็ตัวแค่นี้เองอ่ะขี้โกงอ่ะแกตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ อ้าวหันหน้ามานี่สิ โอ้เอามุดอีกแล้ว เฮ้ยเราต้องอยู่ตรงกลางไว้ นี่หมอบไปก่อน อ้าวหายไปแล้วล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะโผล่มา หรือว่าเราต้อง โอ้ โอ้ย ไป อ้าว ไอ้มันอุตส่าห์มาหาแล้วว่า เฮ้ยยืนหน้ามา นี่นะโอเค โอ้ตายแล้ว หีบยักษ์ อึ๊บ มันต้องเป็นเข็มทิศแน่ๆเลย อ้าวไม่ใช่เข็มทิศเหรอ คุณได้เลนแห่งความจริงนี่ไงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเอามานะครับผม สิ่งที่เราตามหานี่อันนี้แหละ อันนี้ทำอะไรได้อ่ะดูเหมือนเลนเลยสงสัยว่ามันจะช่วยทำให้เรามองเห็นดีขึ้นหรือเปล่ายังไงก็ตามที่นี่มันมืดแล้วก็น่าขนลุกมากเลยอ่ะออกไปจากที่นี่ดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองใช้ไอเทมใหม่นะครับผม ไหน มันเหมือนเอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกมันมีหีบนี้อยู่นี่เหรอ อ๋อนี่ไง มันทำให้เรามองเห็นง่ายขึ้นนะครับผมโอเคโอ้นี่ต้อง200รูปีอ่ะ เยี่ยมเลย นี่เปิดไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างเจ๋งไอเทมนี้ โอเค ลบ นะเดี๋ยวลองไปที่ยังไม่ได้สำรวจดูนะครับผมนี่แหละที่เราต้องเอาไอเทมนี้ไปใช้ตอนโตนะครับผมโอเคเราได้ไอเทมนี้มาแล้วเราก็เดินทางแบบนี่ไงสะดวกขึ้นเยอะเลยโอ้โหสุดยอด นี่มีกุญแจ โอ้ย โหส่องมองเห็นทะลุปุโป่ง โอ้โห มองทะลุมองเห็นทุกอย่าง นี่ ฮึบ เพิ่งมาได้เข็มทิศตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะผ่านมาได้เพราะว่าบอมจูอย่างเดียวนี่แหละ <laughs> บอมจูช่วยชีวิตไปเยอะเลย อ๋อโหนี่ไง หลุมเต็มเลย มันยังมีที่อื่นอยู่สินะ นี่ไง อ๋อ มันมีซ่อนจริงๆด้วยพวกกำแพงพวกเนี้ย แต่เราคำหาไม่เจอนะครับผม แต่ว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเราได้ไอเทมนี้มาโดยที่เรายังไม่ได้เปิดประตูอื่นเลยอะ ทำได้ไงก็ไม่รู้ แต่ว่าเราสำรวจก่อนแล้วกัน เผื่อมีอะไรบ้าง โอ้โห จัด นี่ไงมีโกสกูตูล่าอยู่ ฮึบ โอเค มับ เยี่ยม เหลืออีกที่หนึ่ง โอเค เปิดเลย เฮ้ย นี่ โอ้ย ไหผีสิงนี่ เอา ปึ๊บ โอเค เอามา เรามีโกสกูตูล่าอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 47 โอเค เหลืออีก3อันเอง น่าจะครบแล้วนะครับผม สำรวจหมดแล้ว เอาเป็นว่าเราออกไปจากที่นี่กันเลยแล้วกันนะครับผม ไม่อยู่แล้วที่นี่ อะไรก็ไม่รู้ทางแบบมีหลุมกับดักเต็มเลย เดี๋ยวหาทางออกก่อน นี่ทางออกอยู่นี่ เฮ้ย ออกไป โอ้ย นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยว เราใช้ออคาริน่าไปเลยก็ได้นี่หว่า งั้นเดี๋ยวใช้ออคาริน่าไปเลยแล้วครับผม นี่เอานี่เลย อ้าว เล่นผิด ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไปกลับสู่ตอนโต กิ่งไป มาปรับ อ้าว มาอยากโตแล้ว ชืบ ไปเป็นผู้ใหญ่กันดีกว่า ใส่ชุดสีน้ำเงินด้วยแฮะ โอเค ชุดเปลี่ยนด้วย จากนั้นเราก็เล่นบทเพลง อันนี้ วาร์ปไปเลย วาร์ป ไอเทมใหม่มาแล้ว อ๋อ นี่ไงจุดไฟละ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เอาละครับ ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ